สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยอีกครั้งค่ะ วันนี้เราจะมาเฉลยข้อสอบหลังเรียนนะคะ เรื่องประโยคค่ะ มีทั้งหมด 10 ข้อ ในขณะที่คุณครูเฉลยนะคะสำหรับนักเรียนที่ไม่ผ่าน มีทั้งหมด 10 ข้อไม่ผ่านคือได้ต่ำกว่า 5 คะแนน ก็คือมี 4 3 2 1 0 หรือใครที่ไม่ได้ทำข้อสอบนะคะ ให้นักเรียนแก้โดยการเขียนโจทย์แล้วก็เขียนคำตอบที่ถูกต้องขีดเส้นให้เรียบร้อยนะคะ ลงไปในสมุดทุกข้อค่ะสำหรับนักเรียนที่ผ่านแล้ว อันนี้นักเรียนก็ควรจะดูนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าข้อสอบที่ครูเอามาพูดเนี้ยนะคะ มันจะไปออกในข้อสอบปลายภาคอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นนักเรียนตั้งใจเรียนนะคะวันนี้ เรามาดูข้อ 1 กันเลยนะคะ เขาถามว่าข้อใดกล่าวผิด มีทั้งหมด 4 ตัวเลือก ตัวเลือกที่ 1 เขาบอกว่าประโยคสามัญไม่มีคำเชื่อมกริยา ข้อความนี้เขาพูดถูกไหมคะนักเรียน ถูกต้องนะคะ และเราตอบไหม เราไม่ตอบ เพราะว่าเขาให้หาข้อที่ผิดนะ อันนี้เขาพูดถูกแล้ว เขากล่าวถูกต้องแล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่ตอบ เพราะว่าประโยคสามัญมันไม่มีคำเชื่อมกริยา ถึงแม้บางประโยคมันจะมีหลายกริยาก็ตาม แต่มันจะต้องไม่มีคำเชื่อมของกริยาเหล่านั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีคำเชื่อมกริยา มันจะไม่ใช่ประโยคสามัญ มันอาจจะเป็นประโยครวมก็ได้ อาจจะเป็นประโยคซ้อนก็ได้ แต่เราจะต้องไปดูที่คำเชื่อมอีกทีหนึ่งนะคะ ว่ามันเป็นประโยคชนิดไหนนะคะ ต่อไปตัวเลือกที่ 2 และแต่หรือเป็นคำเชื่อมของประโยครวม อันนี้เขาพูดถูกไหมคะ ถูกต้องนะคะ คุณครูสอนไปแล้ว และแต่หรือเป็นรวม และแต่หรือเป็นรวม ถ้าประโยคไหนมีคำว่าและ มีคำว่าแต่ มีคำว่าหรือเป็นคำเชื่อมของกริยาในประโยคนั้นนะคะ มันจะเป็นประโยครวม แต่เอ๊ะ นักเรียนจะต้องจำให้ได้นะคะ ต่อถ้ามันมี 3 คำนี้มันจะเป็นประโยครวมได้ก็ต่อเมื่อมันอยู่ระหว่างกริยา 2 คำ ถ้ามันมีกริยาแค่คำเดียวมันก็ไม่ใช่ประโยครวม ถ้าบอกว่าฉันและน้องกินขนม มันเป็นประโยครวมไหมคะนักเรียน ไม่เป็นนะคะ เพราะคำว่าและเนี่ยมันไม่ได้อยู่ระหว่างกริยาสองคำนะคะ ในประโยคนั้นมันมีกริยาคำเดียว เพราะฉะนั้นประโยคนี้มันก็เลยเป็นประโยคสามัญนะคะ ถึงแม้จะมีคำว่าและก็ตาม เพราะว่ามันมีคำกริยาแค่คำเดียว คำว่าและมันไม่ได้อยู่ระหว่างคำกริยาสองคำ อันนี้นักเรียนจะต้องจำให้ได้นะคะ ต่อไปตัวเลือกที่ 3 เพราะที่ให้ จึง ซึ่งเนื่องจากแม้ว่าเป็นคำเชื่อมประโยคซ้อนข้อความนี้เขาพูดถูกไหมคะนักเรียน เขาพูดถูกนะคะ ถูกต้องเลยคำพวกนี้มันเป็นคำเชื่อมที่บ่งบอกว่าเฮ้ยมันเป็นประโยคซ้อนนะคะ เพราะฉะนั้นเรากาไหมเราเลือกไหมข้อนี้เราไม่เลือกนะคะ เขาถามหาข้อที่ผิด ข้อไหนถูกเราไม่ตอบเราไปหาข้อความที่มันผิดนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อสุดท้ายตัวเลือกสุดท้ายในบางประโยคไม่มีกริยาวลีก็ได้ อันนี้ถูกไหมคะ ไม่ถูกนะคะ นักเรียนจำไว้ให้ดีนะคะ ถ้าข้อความไหนมันจะเป็นประโยคได้ มันจะต้องมีกริยาวลี ถ้าข้อความไหนจะเป็นประโยคได้จะต้องมีกริยา ข้อความไหนไม่มีกริยา มันจะไม่ใช่ประโยค มันจะเป็นแค่กลุ่มคำเท่านั้น นักเรียนจำไว้ให้ดี บางประโยคอาจจะไม่มีประธาน ไม่มีนามก็ได้ ไม่มีนามวลีก็ได้ แต่มันจะต้องมีกริยาวลี มันถึงจะเป็นประโยค อันนี้จำไว้ให้ดีค่ะ ถ้าบอกว่าสุนัขกำลังวิ่งเล่น ข้อความนี้เป็นประโยคไหมคะนักเรียน เป็นนะคะ มีทั้งนามวลี มีทั้งกริยาวลี นามวลีคืออะไรคะ นามวลีคือสุนัข กริยาวลีก็คือกำลังวิ่งเล่น แต่ถ้าบอกว่าสุนัขของฉัน ข้อความนี้เป็นประโยคไหมคะ ไม่เป็นนะคะ เพราะว่ามันไม่มีกริยาเลย มันมีแค่นามวลี มันก็เลยเป็นแค่กลุ่มคำ มันไม่สมบูรณ์ถึงขนาดจะเป็นประโยคได้ค่ะนักเรียน สรุปแล้วข้อนี้เราตอบตัวเลือกที่ 4 นะคะ ในบางประโยคไม่มีกริยาวลีก็ได้ อันนี้ผิด เพราะประโยคจะต้องมีกริยาวลีค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อ 2 กันนะคะ เขามีข้อความที่อยู่ในเครื่องหมายอัญประกาศนะ เขาถามว่ามี 1 กริยาวลีและในกริยาวลีมีคำกริยาคำเดียว ข้อความนี้เขาถามว่ามันเป็นลักษณะของประโยคชนิดใด เขามีตัวเลือกก็คือมีประโยคสามัญ ประโยครวม ประโยคซ้อน แล้วก็ประโยคความรวม ใน 4 ตัวเลือกนี้ตัดทิ้งไปได้ทันทีก็คือประโยคความรวม เพราะว่าอันนี้มันเป็นแบบเก่านะคะ คุณครูไม่ได้สอนเลย อันนี้เป็นแบบเก่าไม่เอานะ ไม่เอามาคิด เพราะฉะนั้นมันจะเหลือ 3 ตัวเลือกก็คือประโยคสามัญ ประโยครวม แล้วก็ประโยคซ้อน ซึ่งข้อความที่เขาให้มาที่มันมี 1 กริยาวลี และในกริยาวลีนั้นมีคำกริยาคำเดียวก็คือประโยคอะไรคะนักเรียน ประโยคสามัญนะคะ เพราะว่าประโยครวมกับประโยคซ้อนเนี่ยมันมีคำเชื่อม มันมีคำเชื่อม เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีกริยามากกว่า 1 แต่ประโยคสามัญเนี่ยมันไม่มีคำเชื่อมกริยา และประโยคสามัญมันมี 2 ชนิดใช่ไหมคะ มีประโยคสามัญ1กริยาวลีกับประโยคสามัญหลายกริยาวลี ไอประโยคสามัญ1กริยาวลีเนี่ยมันก็มีคำกริยาคำเดียวตามที่ข้อความเขาให้มาเลยนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้เราตอบตัวเลือกที่1นะคะไอ้ส่วนประโยคสามัญที่มีหลายกริยาวลีอันนั้นอ่ะเขาก็จะอธิบายต่อไปอีกว่า ถึงแม้จะมีหลายกริยาวลีแต่ว่ามันจะต้องไม่มีคำเชื่อมกริยานะคะนักเรียน ต่อไปมาดูข้อ3กันค่ะเขาถามว่าอาคารหลังนั้นสวยเป็นประโยคชนิดใด ข้อนี้นะคะมีตัวเลือก4ตัวเลือกอีกแล้วมีประโยคสามัญประโยครวมประโยคซ้อนแล้วก็ไม่เป็นประโยคเป็นเพียงกลุ่มคำข้อนี้นักเรียนจำได้ไหมคะว่าตัวเองตอบข้อไหนตอนที่ทำเนี่ยได้อ่านโจทย์หรือเปล่า ข้อนี้นะคะข้อที่คำตอบที่ถูกต้องก็คือประโยคสามัญค่ะ อันดับแรกเรามาดูกันก่อนว่ามันเป็นประโยคหรือเปล่าเป็นนะคะเพราะว่ามันมีทั้งนามวลีแล้วก็กริยาวลี นามวลีคืออะไรนามวลีก็คืออาคารหลังนั้นอาคารเป็นประธานหลังนั้นเป็นขยายประธานซึ่งข้อความเนี้ยมันคือนามวลีนะอาคารหลังนั้นเป็นนามวลีส่วนคำว่าสวยเนี่ยมันเป็นคำวิเศษที่เราใช้แทนคำกริยาในประโยคนี้เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นกริยาวลีในประโยคนี้นะคะเพราะฉะนั้นเอาล่ะเราผ่านด่านแรกก็คือ มันเป็นประโยค แล้วในประโยคนี้มันมีคำเชื่อมกริยาไหมคะนักเรียนไม่มีมันมีคำกริยาคำเดียวและมันก็ไม่ได้มีคำเชื่อมอะไรด้วยเพราะฉะนั้นมันเป็นประโยคสามัญค่ะตอบประโยคสามัญ ข้อ 4 เขาถามว่าข้อใดเป็นประโยคเพราะฉะนั้นมันจะมีอยู่1ข้อที่เป็นประโยคแล้วอีก3ข้อ มันเป็นเพียงกลุ่มคำมันไม่สมบูรณ์ถึงขนาดกับที่ว่าเราจะเรียกมันว่าประโยคเพราะฉะนั้นมันเป็นเพียงกลุ่มคำหรือว่าเรียกว่าวลีก็ได้นะคะทีนี้เรามาดูตัวเลือกที่1สุนัขสีน้ำตาล ข้อนี้เป็นประโยคไหมคะนักเรียน นักเรียนดูดีๆถ้าข้อไหนที่มันมีภาคแสดงหรือว่ามีกริยาเนี่ยมันจะเป็นประโยคนะคะส่วนสุนัขสีน้ำตาลมันมีภาคแสดงไหมคะมันบอกไหมคะว่าสุนัขทำอะไรไม่ได้บอกนะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นเพียงกลุ่มคำหรือว่าเป็นเพียงวลีนะคะซึ่งสุนัขเนี่ยเป็นนามสีน้ำตาลก็มาขยายนามมันไม่มีกริยาเลยนะคะต่อไปตัวเลือกที่2โรงเรียนของเราอันนี้ก็เหมือนกันมีกริยาไหมคะไม่มีกริยาเลยนะคะ โรงเรียนเป็นนามของเราเป็นขยายนามเพราะฉะนั้นข้อความนี้ไม่เป็นประโยคเป็นเพียงกลุ่มคำค่ะ ต่อไปง่วงเหลือเกิน ข้อความนี้เป็นประโยคไหมคะนักเรียน เอ๊ะ อาจจะเป็นก็ได้เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีกริยาวลีค่ะ แต่ว่ามันไม่มีประธาน มันไม่มีนามวลี มันจะเป็นประโยคได้ไหม เป็นได้ ขอเพียงแค่มันมีกริยาวลีนะคะ อันนี้ตามหลักไวยากรณ์ใหม่นะ มันเป็นได้แต่มันเป็นประโยคที่ละประธาน หรือว่าเป็นประโยคที่ไม่มีประธาน แต่ว่ามันสามารถ ถ้ามันสามารถสื่อสารให้เข้าใจได้เนี่ย มันก็สามารถเป็นประโยคได้ค่ะ ต่อไปตัวเลือกที่ 4 ขนมปัง 4 ก้อน อันนี้เป็นประโยคไหมคะนักเรียน ไม่เป็น เพราะว่ามันไม่มีกริยาเลยนะคะ ขนมปังเป็นนาม 4 ก้อนก็เป็นขยายนาม เพราะฉะนั้นในข้อนี้ไม่มีภาคแสดง ข้อ 4 ข้อนี้ข้อไหนเป็นประโยคคะนักเรียน ตอบข้อ 3 ง่วงเหลือเกิน เป็นประโยคสามัญที่ละประธานค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อ 5 กันค่ะ ครึ่งทางแล้วนะคะ เขาบอกว่าข้อใดเป็นประโยครวม นักเรียนจำได้ไหมเอ่ย ประโยครวมมีคำเชื่อมกริยา มีคำว่าอะไรบ้าง คุณครูให้จำ3คำใช่ไหมคะ เอาไว้ใช้นะคะ เอาตัวรอดในสนามสอบก็คือคำว่าและคำว่าแต่แล้วก็คำว่าหรือนะคะ เป็นคำเชื่อมกริยาในประโยครวมนะคะ เรามาดูกันว่าข้อไหนมีและแต่หรือบ้างนะคะ ข้อ 1 น้องโชคดีเพราะมีพี่คอยดูแล ประโยคนี้เป็นประโยครวมไหมคะนักเรียน ไม่เป็นแต่มันมีคำเชื่อมไหม มีคำเชื่อมคือคำว่า เพราะแต่มันเป็นคำเชื่อมประโยคซ้อนนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 1 เราไม่ตอบนะคะ มันเป็นประโยคซ้อน ต่อไปข้อ 2 พี่รักและช่วยเหลือน้องเสมอ ข้อนี้เป็นประโยครวมไหมคะนักเรียน ประโยครวมและแต่หรือเป็นรวม และแต่หรือเป็นรวมมีและ แล้วคำว่าและเนี่ยก็อยู่ระหว่างคำกริยาสองคำอยู่ระหว่างสองประโยคด้วยก็คือ พี่รักนี่ก็คือเป็นประโยคที่1นะคะ แล้วก็มันเชื่อมประโยคที่1กับประโยคที่2ก็คืออันนี้ประโยคที่2ก็คือช่วยเหลือน้องเสมอเห็นไหมมีกริยาสองคำมีรักกับช่วยเหลือ เพราะฉะนั้น ข้อนี้เราตอบข้อ 2 เป็นประโยครวมค่ะ แล้วข้อ 3 กับข้อ 4 ตัวเลือกที่ 3 กับตัวเลือกที่ 4 เนี่ย มันเป็นประโยคอะไรเรามาดูกัน พี่น้องต่างรักใคร่ปลองดอง พี่น้องต่างรักใคร่ปลองดองกัน อันนี้เป็นประโยคอะไรคะ มีคำเชื่อมไหมคะนักเรียน ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นประโยคสามัญนะคะ มันเป็นประโยคสามัญ ต่อไปตัวเลือกที่ 4 ความสามัคคีเป็นพลังสร้างความสุข ความสามัคคีเป็นพลังสร้างความสุข มีคำเชื่อมไหมคะ ไม่มีคำเชื่อมเลย เพราะฉะนั้นมันเป็นประโยคสามัญ เพราะฉะนั้นสรุปแล้วข้อ 5 ตอบข้อไหนคะ ตอบข้อ 2 นะคะ เป็นประโยครวมมีคำเชื่อมคือคำว่าและค่ะ ข้อ 6 ข้อใดเป็นประโยคคำถามนี้มาอีกแล้ว ง่ายอีกแล้ว โอ้โห ง่ายๆ กินกล้วยเลยนะคะ ตัวเลือกที่ 1 พืชผักผลไม้ ตัวเลือกที่ 2 ตลาดน้ำริมคลอง ตัวเลือกที่ 3 อาหารมากมาย ตัวเลือกที่ 4 แม่ค้าพายเรือ มี 4 ตัวเลือก เห็นหรือยังว่าข้อไหนถูก เอามาดูตั้งแต่ตัวเลือกที่ 1 พืชผักผลไม้ อันนี้มีกริยาไหมคะนักเรียน ไม่มีเลย ไม่มีภาคแสดง มีแค่คำนามนะคะ พืชผักผลไม้มีแต่นาม ไม่มีภาคแสดง เพราะฉะนั้นไม่ตอบ ไม่เป็นประโยค เป็นเพียงกลุ่มคำนะคะ ตัวเลือกที่ 2 ตลาดน้ำริมคลอง อันนี้ก็เหมือนกัน มีกริยาไหม มีภาคแสดงไหมคะ ไม่มี ตลาดน้ำเป็นนามริมคลองเป็นขยายนาม คือขยายคำว่าตลาดน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นเพียงกลุ่มคำหรือที่เราเรียกว่านามวลีนะคะ ต่อไปอาหารมากมาย อันนี้ก็ไม่มีภาคแสดงอีกแล้ว ไม่มีคำกริยาเลย มีแต่คำนามกับขยายนามนะคะ อาหารเป็นนามมากมายเนี่ยเป็นคำวิเศษมาขยายนามนะคะ เพราะฉะนั้นข้อความนี้ก็เป็นเพียงกลุ่มคำหรือว่านามวลีเท่านั้นเองค่ะ ทีนี้เหลือตัวเลือกสุดท้ายแล้วแทนแทนแม่ค้าพายเรือ แม่ค้าพายเรือ แม่ค้าเป็นนามซึ่งเป็นประธานในประโยคนี้ พาย พายเป็นอะไรคะ เป็นกริยาทำให้เรือนี่เคลื่อนไปใช่ไหมคะ ทำให้เรือนี่เคลื่อนไปข้างหน้าลอยไป แม่ค้าพายเรือเรือเนี่ยเป็นกรรมถูกกระทำซึ่งประโยคนี้มีครบเลย มีทั้งภาคประธานแล้วก็ภาคแสดง ภาคประธานก็คือแม่ค้า ภาคแสดงก็คือพายเรือ ซึ่งคำกริยาในภาคแสดงก็คือคำว่าพายนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไร ตอบตัวเลือกที่ 4 ค่ะ ต่อไปข้อ 7 หนูดีชอบเรียนวิชาภาษาอังกฤษ หรือชอบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ข้อใดมีลักษณะของประโยคเหมือนประโยคที่กำหนด อันนี้เราจะต้องดูก่อนว่าประโยคที่เขากำหนดมาเนี่ยมันเป็นประโยคชนิดไหนนะคะ ประโยคนี้นักเรียนคิดว่ามันเป็นประโยคอะไรคะ มีคำเชื่อมคือคำว่าหรือใช่ไหม เพราะฉะนั้นและแต่หรือเป็นรวม และแต่หรือเป็นรวม เป็นประโยคอะไรคะ เป็นประโยครวม ทีนี้เราก็ต้องไปหาดูในตัวเลือกว่าเฮ้ยตัวเลือกไหนมันเป็นประโยครวมเหมือนกันนะคะ ตัวเลือกที่ 1 พี่ของฉันเป็นหมอ ตัวเลือกที่ 2 เขาไม่มาโรงเรียนเพราะเป็นไข้หวัด ตัวเลือกที่ 3 ฉันตั้งใจจะทำการบ้านให้เสร็จแต่หลับเสียก่อน ตัวเลือกที่ 4 นักเรียนชอบฟังนิทานที่คุณครูเล่า เอาละเรามาดูตัวเลือกที่ 1 กันก่อนว่าเป็นประโยคอะไร พี่ของฉันเป็นหมอ มีคำเชื่อมไหมคะนักเรียน ไม่มีคำเชื่อมนะคะ แล้วก็เป็นประโยคด้วยนะ มีภาคประธานใช่ไหม พี่ของฉัน แล้วก็มีภาคแสดงก็คือเป็นหมอ มีคำกริยาคือคำว่าเป็น เพราะฉะนั้นประโยคนี้เป็นประโยคสามัญไม่มีคำเชื่อมนะคะ ต่อไปตัวเลือกที่ 2 เขาไม่มาโรงเรียนเพราะเป็นไข้หวัด ประโยคนี้มีคำเชื่อมไหมคะ มีนะคะ คำเชื่อมก็คือคำว่าเพราะค่ะ แล้วคำว่าเพราะนี่มันเป็นคำเชื่อมประโยคอะไรคะ เป็นคำเชื่อมประโยคซ้อน เพราะฉะนั้นประโยคนี้เป็นประโยคซ้อนนะคะ ตอบไหม ไม่ตอบ เพราะว่าข้างบนที่เขากำหนดมามันเป็นประโยครวม เราจะไปตามหาประโยครวมกันนะคะ ต่อไปตัวเลือกที่ 3 ฉันตั้งใจจะทำการบ้านให้เสร็จแต่หลับเสียก่อน เห็นอะไรไหมคะนักเรียน คำว่าแต่วงลงไปเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราตอบข้อ 3 นะคะ เป็นประโยครวม ข้อ 3 เป็นประโยครวม เหมือนกันเลยกับประโยคที่เขากำหนดมานะคะ ทีนี้ตัวเลือกที่ 4 มันเป็นประโยคอะไรอยากรู้ไหม เขาบอกว่านักเรียนชอบฟังนิทานที่คุณครูเล่า ประโยคนี้มีคำเชื่อมไหมคะนักเรียน ทายเล่นๆอะ ให้ทายเลย มีคำเชื่อมคือคำว่าอะไร คือคำว่าที่ค่ะ คำว่าที่เป็นคำเชื่อมของประโยคซ้อนนะคะ มี2ประโยคใช่ไหมมันมาซ้อนกันประโยคหลักก็คือนักเรียนชอบฟังนิทาน ส่วนประโยคย่อยที่มาซ้อนก็คือคุณครูเล่า เพราะฉะนั้นตัวเลือกที่ 4 เป็นประโยคซ้อน แต่ข้อนี้สรุปแล้วเราตอบข้อ 3 นะคะ เป็นประโยครวมเหมือนกับประโยคข้างบนเลยนะคะ ต่อไปข้อ 8 ข้อใดเป็นประโยคซ้อน จำคำเชื่อมประโยคซ้อนได้ไหมคะนักเรียน เรามาตามหาประโยคซ้อนกันค่ะ ตัวเลือกที่ 1 ม้าแข็งแรงวิ่งรวดเร็ว ตัวเลือกนี้ เป็นประโยคซ้อนไหมคะ นักเรียนดูซิมันมีคำเชื่อมไหม ไม่มีคำเชื่อมเลยนะคะ มันไม่มีคำเชื่อมเลย ม้าเนี่ยมันเป็นคำนามใช่ไหม ซึ่งเป็นประธานในประโยคนี้ แข็งแรงเนี่ยมันมาขยายคำว่าม้ามาขยายคำนาม ม้าแข็งแรงเป็นภาคประธาน วิ่งรวดเร็วเป็นภาคแสดงค่ะ วิ่งเป็นกริยา รวดเร็วเป็นขยายกริยา เป็นคำวิเศษที่มาขยายกริยานะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้เป็นประโยคสามัญเราไม่ตอบ เพราะว่าเราตามหาประโยคซ้อนนะคะ ต่อไปตัวเลือกที่ 2 ชาวนาสมัยนี้เกี่ยวข้าวด้วยเครื่องจักร ข้อนี้เป็นประโยคอะไรเรามาดูกัน ชาวนาสมัยนี้เป็นภาคประธาน ซึ่งคำว่าชาวนาเป็นคำนามเนี่ยมันเป็นประธานในประโยคใช่ไหมคะ สมัยนี้เป็นขยายประธานเป็นขยายนามข้างหน้านะคะ ส่วน เกี่ยวข้าวด้วยเครื่องจักร อันนี้เป็นภาคแสดงนะคะ ซึ่งมีคำกริยาคือคำว่าเกี่ยวนะคะ ส่วนคำว่าข้าวเนี่ยก็เป็นกรรมใช่ไหม ด้วยเครื่องจักรก็เป็นขยาย เพราะฉะนั้นประโยคนี้มันมีคำเชื่อมไหมคะนักเรียน ไม่มีคำเชื่อมนะคะ แล้วมันก็มีคำกริยาเพียงคำเดียวนะคะ ก็คือคำว่าเกี่ยว เพราะฉะนั้นมันก็คือประโยคสามัญ ต่อไปตัวเลือกที่ 3 ตลิ่งที่พังนั้นซ่อมแล้ว แต่น้ำก็ยังกัดเซาะเข้ามาได้ เห็นอะไรไหมคะ เห็นคำว่าแต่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  คำว่าแต่วงกลมเอาไว้เลยค่ะนักเรียน คำว่าแต่มันเป็นคำเชื่อมของประโยครวมนะคะ อันนี้ตอบไหมเอ่ย ไม่ตอบนะคะ แต่วงไว้ทำไม วงไว้ให้รู้ว่ามันเป็นประโยครวม ต่อไปตัวเลือกที่ 4 เพราะฝนตกหนักคันดินกั้นน้ำจึงแตกออก ประโยคนี้ นักเรียนวงที่คำว่าเพราะกับคำว่าจึง มันเป็นประโยคอะไรคะนักเรียน เป็นประโยคซ้อนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราตอบข้อ 4 นะคะ ตอบตัวเลือกที่ 4 เป็นประโยคซ้อนค่ะ ต่อไปข้อ 9 นักเรียนบางคนโอ้โห ถึงข้อ 9 แล้ว เริ่มที่จะมีความหวังขึ้นมาแล้วคุณครูขาหนูอยากพักเต็มที เอาล่ะฮึบอีกแค่อึดใจเดียวนะคะ ข้อ 9 เขาถามว่า ข้อใดไม่ใช่ประโยครวม เพราะฉะนั้นข้อนี้มันจะมีประโยครวมทั้งหมด 3 ประโยค แล้วก็มีเพียง 1 ประโยคที่ไม่ใช่ประโยครวม แต่มันจะเป็นประโยคอะไร ก็ไม่รู้สิอาจจะเป็นประโยคสามัญหรือเป็นประโยคซ้อนก็ได้ เรามาตามหาด้วยกันค่ะ เรามาดูตัวเลือกที่ 1 ครูให้นักเรียนทำความสะอาดห้องเรียน และนำขยะทั้งหมดลงไปทิ้ง ข้อนี้ประโยคนี้เป็นประโยครวมไหมคะนักเรียน วงกลมที่คำว่า และ และแต่หรือเป็นรวม แสดงว่ามันเป็นประโยครวมนะคะ ตอบไหมไม่ตอบแล้วจะหาข้อที่มันไม่ใช่ประโยครวมนะคะ มาดูตัวเลือกที่ 2 เจ้าหน้าที่อุทยานให้เข้าชมถ้ำได้เพียงบางส่วน เพื่อความปลอดภัยของนักผจญภัย ประโยคนี้มันเป็นประโยคอะไรคะนักเรียน มันเป็นประโยคสามัญนะคะ บางคนบอกว่าโอ้โหคุณครูขามันมีคำว่าที่มีคำว่าให้นะคะทำไมมันถึงเป็นประโยคสามัญคะทำไมมันไม่ใช่ประโยคซ้อน นักเรียนคะคำว่าที่ในประโยคนี้มันไม่ใช่คำเชื่อมค่ะ มันอยู่ในชื่อของเจ้าหน้าที่มันเป็นคำนามนะคะ แล้วคำว่าให้เนี่ยมันก็ไม่ใช่คำเชื่อม มันเป็นคำกริยาของประโยคนี้ เพราะฉะนั้นประโยคนี้จึงไม่ใช่ประโยคซ้อน มันเป็นประโยคสามัญค่ะ แล้วบางคนก็บอกว่าคุณครูขาแล้วคำว่าเพื่อล่ะคะมันอาจจะเป็นเหตุเป็นผลกันนะคะ ถ้าเป็นเหตุเป็นผลกันเนี่ยมันน่าจะเป็นประโยคซ้อนนะคะ ไม่ใช่ค่ะนักเรียน คือถ้ามันจะเป็นประโยคซ้อนได้ข้างหลังมันจะต้องเป็นประโยค แต่ความปลอดภัยของนักผจญภัย ข้อความข้างหลังมันมีกริยาไหมไม่มี เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ประโยค ประโยคนี้ก็เลยเป็นประโยคสามัญค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้เราได้คำตอบที่ถูกต้องแล้วนะคะ ก็คือตัวเลือกที่ 2 แต่เราก็อยากรู้อีกว่าตัวเลือกที่ 3 กับตัวเลือกที่ 4 เนี่ยทำไมมันถึงเป็นประโยครวม เรามาดูกันนะคะ ตัวเลือกที่ 3 น้ำซื้อไก่ทอดมาและสุนัขก็คาบไปกินแล้ว ในข้อนี้นักเรียนวงที่คำว่าและนะคะคำว่าและเนี่ยมันเป็นคำเชื่อมของประโยครวม ซึ่งมันเชื่อมระหว่างประโยคสามัญ2ประโยคนะคะ ประโยคแรกน้ำซื้อไก่ทอดมามีคำกริยาคือคำว่าซื้อใช่ไหม ส่วนประโยคที่2สุนัขก็คาบไปกินแล้ว อันนี้มีคำกริยาคือคาบไปกิน มีคำกริยา3คำก็จริงแต่มันเป็นประโยคสามัญเพราะว่ามันไม่ได้มีคำเชื่อมระหว่างกริยา3คำนี้นะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้เป็นประโยครวมที่รวมเอาประโยคสามัญ2ประโยคมารวมกัน โดยมีคำเชื่อมคือคำว่าและค่ะ ต่อไปตัวเลือกที่ 4 นารุโตะไม่ส่งงานครูและมีแนวโน้มในการสอบตกด้วย ประโยคนี้ก็มีคำเชื่อมคือคำว่าและเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นมันเป็นประโยครวม เอาละค่ะ ยังไงเราก็ได้คำตอบที่ถูกต้องแล้วนั่นก็คือข้อ 2 นั่นเองนะคะ เจ้าหน้าที่อุทยานให้เข้าชมถ้ำได้เพียงบางส่วนเพื่อความปลอดภัยของนักผจญภัย อันนี้เป็นประโยคสามัญค่ะ ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงข้อ 10 นะคะ ข้อสุดท้ายแล้ว เขาถามว่าข้อใดเป็นประโยคซ้อนมาอีกแล้ว ข้อใดเป็นประโยคซ้อน นักเรียนบางคนคุณครูคะหนูเมื่อยแล้วค่ะ หนูเหนื่อยกับประโยคซ้อนแล้วเอาละอดทนอีกนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะจบแล้วนะคะสำหรับเรื่องประโยค ข้อใดเป็นประโยคซ้อนตัวเลือกที่ 1 การแข่งขันกีฬาหลายรายการต้องถูกยกเลิก และหลายร้อยเที่ยวบินต้องล่าช้า นักเรียนเห็นอะไรไหมคะ เห็นคำว่าและมันวิบวับวิบวับไหมคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นประโยคซ้อนไหม ไม่เป็น มันเป็นประโยครวมค่ะ วงกลมไว้เลยนะคะ ต่อไปมนุษย์ใช้ทรัพยากรอย่างไร้ความรับผิดชอบ และมีแนวโน้มในการใช้พลังงานที่เพิ่มมากขึ้น เห็นอะไรอีกไหมคะ เห็นคำว่าและไหมคะ มันวิบวับวิบวับเตะตาซะเหลือเกิน เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นประโยคซ้อนไหม ไม่เป็น มันมีคำว่าและ เพราะฉะนั้นมันเป็นประโยครวมนะคะ บางคนบอกว่าคุณครูคะ มันมีคำว่าที่นะคะ เห็นไหมคะ ที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ นักเรียนคำเชื่อมใหญ่คำเชื่อมในประโยคนี้นะคะ มันคือคำว่าและ แต่ว่ามันเชื่อมระหว่างประโยค2ประโยคก็คือมนุษย์ใช้ทรัพยากรอย่างไร้ความรับผิดชอบเนี่ย อันเนี้ยมันเป็นประโยคสามัญ ซึ่งมันเป็นประโยคสามัญไปรวมกับประโยคซ้อนข้างหลัง ประโยคซ้อนข้างหลังก็คือมีแนวโน้มในการใช้พลังงานที่อะไรที่เพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นประโยครวมที่รวมเอาประโยคสามัญกับประโยคซ้อนมารวมกันค่ะ ประโยครวมนะ อย่าสับสนนะ ต่อไป กระจกหน้าต่างของร้านค้าหลายแห่งได้รับความเสียหายอย่างหนัก ประโยคนี้เป็นประโยคอะไรคะนักเรียนเรามาดูกัน กระจกหน้าต่างของร้านค้าหลายแห่งเป็นภาคประธาน ได้รับความเสียหายอย่างหนักเป็นภาคแสดง แล้วนักเรียนเห็นอะไรไหมคะ ไม่เห็นอะไรเลยค่ะ ก็ใช่ไงคะ มันไม่มีคำเชื่อมประโยคค่ะ เพราะว่ามันเป็นประโยคเดียว ซึ่งมันเป็นประโยคสามัญ มันมีประโยคเดียว มันไม่มีคำเชื่อมกับประโยคอื่นๆ เพราะฉะนั้นประโยคนี้มันเป็นประโยคสามัญนะคะ กระจกหน้าต่างเนี้ยมันเป็นนามซึ่งทำหน้าที่เป็นประธานนะคะ ของร้านค้าหลายแห่งเนี่ยทำหน้าที่ขยายประธาน ส่วนได้รับความเสียหายอย่างหนักเนี่ยมันก็เป็นภาคแสดงใช่ไหม ไม่มีประโยคอื่นๆมาต่อ ไม่มีคำเชื่อมประโยค เพราะฉะนั้นมันเป็นประโยคสามัญค่ะ ต่อไปเราไปดูตัวเลือกที่ 4 เพราะเราใช้พลังงานเพิ่มมากขึ้น จึงส่งผลให้สภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เห็นคำว่าเพราะไหมคะนักเรียน เห็นคำว่าเพราะกับจึงไหม วงกลมเอาไว้เลยค่ะ โอ้โห มันจะง่ายอะไรขนาดนี้ เพราะจึงมา เพราะฉะนั้นมันเป็นเหตุเป็นผลการ มันก็เลยเป็นประโยคซ้อน ตอบได้หรือยังเอ่ย ตอบได้แล้ว ข้อ 10 เราตอบตัวเลือกที่ 4 นะคะ เย้ ในที่สุดก็จบลงไปแล้ว 10 ข้อ แต่อย่าเพิ่งไปไหนนะคะสำหรับนักเรียนที่สอบไม่ผ่านในคราวที่แล้ว เรามีข้อสอบ 10 ข้อเต็ม 10 คะแนน คุณครูบอกว่าคนที่ผ่านจะต้องได้คะแนน 5 คะแนนขึ้นไปใช่ไหมคะ แล้วคุณครูเนี่ยบอกคะแนนลงไปในไลน์กลุ่มเรียนออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปดูคะแนนตัวเองนะคะ ใครได้ต่ำกว่า 5 คะแนน ได้ 4 คะแนน 3 คะแนน 2 คะแนน 1 คะแนน หรือได้ 0 คะแนน หรือบางคนหนูยังไม่ได้เข้าไปทำเลยค่ะคุณครู คนเหล่านี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนโจทย์ แล้วก็เขียนคำตอบที่ถูกต้องลงไปในสมุดนะคะ ด้วยตัวบรรจงให้คุณครูอ่านออกนะคะ ขีดเส้นให้เรียบร้อยในแต่ละข้อค่ะ ส่วนนักเรียนที่ผ่านแล้ววันนี้ไม่มีการบ้านค่ะ แต่ว่าสำหรับใครนะคะที่สอบผ่าน แต่ว่าหนูยังมีงานค้างค่ะ หนูยังส่งงานไม่ครบเลย ก็ให้หนูไปทำงานมาส่งคุณครูซะนะคะ อย่าทิ้งเอาไว้นาน เดี๋ยวมันจะทับถมเยอะๆ กลายเป็นดินพอกหางหมูนะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ